โอเค เหนื่อยแล้วเดินตามเหนื่อยนะ
เดินตามเลย
เดินตามเหนื่อย
สวัสดีค่ะ มาพบกับมะลิรถมือสองเช่นเคยนะคะ วันนี้มะลิจะพาไปดูรถเลยมา
ดูอะไรอ่ะ
ดูรถดิพี่
ไหนอ่ะโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋ออ๋อคันนี้นะ
คันนี้คันนี้คันนี้ ไวๆมาไปไวๆเลยพี่
อ๋อ รถอะไรอ่ะ
มะลิเคยลงไปแล้วพี่คันเนี้ย Honda Civic
คืออะไรอ่ะ ตู้จำไม่ได้แล้วสิ
Honda Civic
อ๋อ Honda Civic นะ
เครื่อง 1.8 ตัว EL เอ๊ะ
อืมเอ๊ะแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อะไรนะคะพี่
มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากคลิปแรก
ก็คลิปแรกอะที่มะลิบอกอะก็คือภาษีพรบ
อ้าว
อันดับแรกเลย ต่อเกินปีไปเลยพี่
โอ้โหเอ้ยเดือนอะไรเนี่ยเดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย เดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย
เดือนนี้เดือนพฤศจิกา
ภาษีอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกที
ภาษีดูดีๆ
อือหือ
21 ธันวา68เกินปีไปเลยพี่
อือหือ
ปีกว่าไปเลยนะคะ
ยังไม่ถึงต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช้ยาวๆฮะ
ยังไม่ถึงต่อใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยพี่
แล้วต่อทำไมอ่ะ
ก็อยากให้ลูกค้าใช้ได้ไปยาวๆไงพี่
อ๋อ โอเคตามนั้นเพราะเรา concept นี้อยู่แล้วใช่ไหม
คอนเซปต์นี้อยู่แล้วพี่
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวมาบอก รถยี่ห้อรถกันนะคะ พี่เป็น Honda Civic เครื่อง
อ่ะ
1.8 EL ตัว EL ตัวท็อปสุดเลย
อือหือ
โหพี่โคตรสวย โคตรสวยอะ่ะ คือตัวใหม่เลยนะพี่ปี 18 นะ
อือหือ
ไม่เอี่ยม นะคะ เหมือนได้มือหนึ่งไปเลยนะพี่
อือหือ
สภาพแบบได้เหมือนได้มือหนึ่งไปเลย
หล่อเลยอ่ะอืม
นี่ และเห็นเปล่าวันนี้อากาศดีมาก ขับมาแบบว่าเปิด
ไม่เปิดกระจก
ให้ลมมันเข้า
ไม่ปิดกระจก
ใช่ค่ะ ให้ลมมันเข้าพี่ โอ้โหบรรยากาศดี
อืม
ดีจัดให้มาดูข้างในไหมพี่ ดูข้างในก่อนปะ
ได้เลย
นี่ดูพี่ดูข้างในก่อน สภาพ นี่เบาะมันก็มีนิดหน่อยนะพี่ตามการใช้งานเนาะแต่ว่า
อือหือ เป็นปกติ
สภาพภายนอกอะคือเราโอเคมากเลยนะพี่ แล้วก็อันนี้เป็น ระบบ push start นะ สตาร์ทมือนะคะ
อือหือ
ดูข้างหลัง มันกว้างจริงนะพี่
อืม
กว้างจริง
ว่างนะ
หรูอะ
นั่งสบายด้วย
นั่งสบายพี่ แล้วก็ไอ้นี่ คอนโซล ตรงนี้พี่ พี่เห็นตรงกลางไหม
อือหือ
ปกติแล้วตรงกลางนี่มันจะเหมือนไม่ค่อยมีนะพี่แต่นี้เขามีพร้อมเลย
โห อันนี้ทางสปอร์ตเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทางสปอร์ต
แล้วก็นี่พี่ อันนี้มันเป็นจอเดิมโรงงานนะคะพี่
อ่าฮะ คู่ตัวของโรงงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบ eco อะไรนะเขาเรียก
อืม Eco Mode เป็นระบบ Eco
eco เนาะ
ครับ
นั่นแหละ ดีมากเลยพี่
Econ อะไร Econ หรือ
econ
Eco
ก็คือมันก็คือตัวประหยัดน้ำมันถูกไหมพี่ใช่ปะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เป็นตัวระบบประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ
เครื่อง 1.8 โอ้โหพี่เครื่องใหญ่มาก
พวงมาลัย multifunction เนาะ
โอ้โหพี่พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ คู่ปะ
พร้อมเลยครับ
แอร์แบ็กคู่นะโอ้โห พี่สวยจริงอะ แป้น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  ไปดูอะไรอีกพี่ ข้างหลัง
อืม
นี่แม็กยางคู่ตัว
จ้า
เห็นไหมคะ
ย่างปีอะไร
ยางก็ปีใหม่อะค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เปลี่ยนให้เลยอะค่ะสี่เส้น
อ๋อที่บอกไว้นะว่าจะเปลี่ยนให้ใหม่นะ
ใช่ ยางใหม่สี่เส้นเลยพี่ ดูได้เลยค่ะ
ไหนขอดูซิไม่เชื่อแล้ว
นี่ปี
88เอ้ยมีเหรอปี 88อ๋อ
มีไม่ใช่ นี่ <laughs> อยู่นี่
อ๋อตรงนี้นะอ๋อ
นี่ปี 24เห็นไหมคะ
ชัดๆเลยนะ
เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะพี่เบิกใหม่ให้เลยนะคะ
อือหือ
ยาง อุดไลท์
สัปดาห์ที่35
ค่ะพี่ ดูยางใหม่นะยางใหม่นะคะ
อืม
เราบอกว่าเปลี่ยนยางให้คือเราก็เปลี่ยนให้จริงๆนะยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ
อืม
สวยๆเลยนะ
ขอดูตำหนิหน่อยดิหาดูตำหนิก่อนวะ
ตำหนิเหรอพี่
จะมีไหมเนี่ย
มันแทบไม่มีเลยนะคะ แทบไม่มีเลยนะคะพี่ เห็นป่ะพี่อันนี้มันมีไฟ บอกขอโทษไม่ใช่ไฟ <laughs> อันนี้มันเป็นกล้อง
กล้อง
<laughs> กล้องเป็นแบบว่าถอยหลังนะพี่
อ่า
กล้องถอยหลังให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ
คิดว่ามีกล้องวงจรเอ้ยกล้องบันทึกไว้ไม่เอาได้แล้วงั้นนะ
แล้ว คะ
ไม่เอาได้แล้วเดี๋ยวไปรับสาวแล้วบันทึกไว้หมดไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ ดูพี่ดู กว้างนะพี่เนาะเวลานั่งก็กว้างนะ
ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้มีไฟไหมเนี่ยเปิดแล้วอ่ะ
มีค่ะพี่ มีไฟนะ มีไฟขึ้นตรงนี้น่ะ มันจะเป็นไฟขึ้น
นี่ก็ตามการใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ ตามการใช้งาน
นั่งสบาย
นี่พี่ดูนั่ง
หลับสบายเลยเที่ยว เขาค้อ
ใช่พี่ แล้วพี่ดูหนูนั่งนะ หนูตัวสั้นไปปะ
เชียงใหม่สบายเลยฮะ
หนูตัวสั้นไปไหม
อืมใช่
มันก็เลยแบบพี่ดูดิมันกว้างอ่ะ
<laughs>
มันไม่ต้องหดขาอย่างเงี้ย คือกว้างมากเลย โอเคเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ตำหนินิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยตามการใช้งานเนาะ
ทำการใช้งาน นี่ สวยพี่ เปิดเครื่องปะ
ได้เลย
เปิดเครื่องสตาร์ทดีกว่า ช้าหน่อยนะคะพี่ต้องขอโทษด้วยนะ
อืมติดเครื่องแล้วไหมเนี่ย
พี่ไม่มาดูข้างหน้าจอ
เดินไหล
หน้าจอสวยอ่ะ
พร้อม
หน้าจอสวยมากเลยพี่ คันนี้ตามการใช้งานนะพี่ไมล์240,000นะคะ
อือหือ
ไมล์ 240,000นะ ตามการใช้งาน นะคะไมล์240,000
เปิดฝาโปร่งให้หน่อยครับ
เปิดฝากระโปรง โอ๊ย
ซ่อนมันซ่อน
ด้านพี่ด้าน
ซ่อน
ดูได้เลยค่ะพี่ เป็นไง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อของแต่งพี่
เสริมใช่ไหม
อันนี้เสริมมาให้ปกติแล้วเดิมๆโรงงานเขาจะไม่มีนะคะพี่
เออ โอ้สวยเลยสวยสวย
เราใส่แต่งให้นะคะสองด้านเลยนะคะ
อืมสวยเลย
สองด้านเลย ซื้อมาใส่ให้นะเพราะว่าเดิมมามันไม่มีนะคะ
อืม
เราใส่ให้นะคะ
สวยเลย
แล้วพี่ดูเครื่อง
อือหือ
นะคะ กริบเลยนะ เครื่องใหญ่อะ
อืม
เครื่องใหญ่เหมาะกับคนใหญ่นะคะ คนใหญ่คนโต <laughs> เหมาะกับคนที่เขาพร้อมซื้อสิเนาะ
ใช่
มีเล่มด้วยนะพี่ นี่ เล่ม พร้อมนะคะรถที่ร้านเราอะต้องมีเล่มพร้อมแล้วพี่เลขทะเบียนก็สวยด้วย ดูเลขทะเบียนดิพี่
ฮ่าฮ่า
เลขทะเบียนสวย <laughs> ฮ่าฮ่า46ฮ่าฮ่า มาฟังราคากัน
อืมเนี่ยแหละที่รออยู่เนี่ย
เพราะว่าคร่าวๆคร่าวๆเลยเนาะ
ที่รออยู่เนี่ย
ราคารอราคาอยู่ใช่ไหม
เออ
คันนี้นะคะมารีทวนนะคะเป็น Honda Civic นะคะเครื่อง 1.8 ตัว EL ตัวท็อปสุดเลยนะคะเป็นสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ จะบอกเลยนะคะว่าเป็นน้ำมันล้วนแล้วก็คลิปแรกอะที่มารีเคยบอกราคาไปนะคะ 419,000 บาทนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ราคานั้นแล้วพี่
เฮ้ย
เพราะว่าตอนแรกก็อยากขายราคานั้นตอนแรกว่าจะเก็บภายในให้ด้วยที่ว่ามันมีตำหนินิดหน่อยอะค่ะ แต่ตอนนี้พี่แค่คำว่าตำหนิอะพี่ เก็บอะเราก็ขายราคาเดิมได้นะ
อืม
แต่ตอนเนี้ย มันที่เคยบอกไปแล้วไงว่าจะเก็บให้แต่เนี้ยมันไม่ได้เก็บให้แล้วก็เลยต้องไปราคานี้
อือหือ
ราคานี้เลยพี่
ราคาไหนอะ ราคาไหน
เอาไปเลยนะคะพี่คันนี้ราคา 399,000 บาท
โอ้โห บ้าแล้ว
<laughs> ปี 18นะพี่
โอ้ยบ้าแล้ว
เราแค่แบบว่าไม่อยากให้
โอ้ตัวนี้เขาขายกัน5-6 แสนนะ
โหพี่ใช่ แค่หนูไม่ทำแค่ตรงนั้นให้อ่ะ เราไม่ได้ทำแค่ตรงนั้นให้ใช่ไหมพี่
อือหือ
ที่เราไม่ได้ทำให้เราก็ อ่ะลดลงมาให้อีกหน่อยนึงนะคะ399แต่มันนิดหน่อยเองนะพี่
เออ อืม
แต่เราขายราคานี้ไปเลย
สวยกำลังสวยกำลังสวย
399,000 บาท
กำลังสวย
กำลังสวยเนาะเลขสวยด้วย
399กำลังสวย
เลขสวยด้วยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะหากใครสนใจนะคะสามารถติดต่อมารีได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 061-9255519 นะคะหรือสามารถ add ไลน์มารีได้ที่ mariviva ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามมารีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วถ้ามารีพูดผิดพลาดประการใดนะหรือว่า
อือหือ
พูดอะไรไม่ถูกใจมารีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็คือเรา
อ่า
พูดตรงๆตอนแรกอะตอนโดนคอมเมนต์มาก็รู้สึกเหมือนแบบว่า ยังไงอะไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
แต่ตอนนี้เป็นตัวเองดีกว่าพี่ปล่อยเขาเถอะไม่เป็นไรเนาะ
อืมใช่ใช่
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่
ครับผม อ้าว ลืมแล้วเนี่ย โปรโมชั่น เอาโทรมาแล้วกันเนาะ โปรโมชั่นเนาะ
โปรโมชั่นโทรมาค่ะโทรเข้ามามีโปรโมชั่นให้
เออโปรโมชั่นโทรมา โทรมา โทรมาคุยกัน
นะคะโทรมาคุยกันนะ
โอเค ได้ครับ
อยากให้โอนให้ฟรีเอ้ยลืมบอกเลยพี่คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้แล้วนะ
อ้าว
ถ่ายให้พร้อมแล้ว
โอ้สมบูรณ์แล้วนี่
ใช่พี่ของเหลวถ่ายให้พร้อมแล้วนะ
อือหือ
โปรโมชั่นโทรมาค่ะ
อ่า
โทรมาเอาโปรโมชั่นกับมะลินะคะ
ถ้าไม่โทรมาไม่ได้โปร
ไม่ได้โปรแน่ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคไปแล้ว